เราประกวดด้วยกันหลาย ๆ คนยังไม่รู้ว่าเราเข้าวงการมาด้วยการประกวด
อืม
สมัยยุคนั้น มันจะมีแบบเทรนด์แฟชั่นอะไรที่แบบบางทียุคนี้ก็เข้าไม่ถึงเนาะ
อยากจะเอารูปตัวเองอะแกอยาก
อยากดึงมา
อยากเดินอยากดึง
พูดถึงภาพเก่านี่คือ หายเสียใจมาก เพราะว่า Facebook โดนปิด เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นคนสาธารณะแล้วอะ
อ่า
อย่าลืมที่จะต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะพาวอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำใครก่อน คนเนี้ยลุกล้ำละ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไม่หยุดได้เจอกู
คือเรื่องมันเป็นงี้ กด subscribe ให้พราวหน่อยนะคะ
คือเรื่องมันเป็นงี้ อยู่กับมายนะคะ แล้วก็พี่ทับนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
่ะ
ก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ค่ะด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเรารู้จักกันมาคือ สิบห้า ปีแล้วนะ
ใช่
ใช่
เราประกวดด้วยกันหลาย ๆ คนยังไม่รู้ว่าเราเข้าวงการมาด้วยการประกวด
อืม
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าดูจากชุดที่ใส่รู้สึกใส่
อืม
อ่า
เต็มอยู่คนเดียวเลยอะ
ยังหาชุดได้ใช่หาเข็มเข็มกลัดลงตาพระเกี้ยวอ่ะน่าจะอยู่ที่ชลบุรีที่บ้านอ่ะเพราะว่ามัน
พระเกี้ยว
อ๋ออยู่ไกล
มันนานมากๆแล้วจริงๆใช่
เออเออเออ
อืม
ค่ะ
ก็นี่เขาบอกว่าอย่าลืมติดยูนิฟอร์มสมัยเรียนมาด้วยนะคะ
อ่า
เราก็แบบจำได้ว่าเอ้ยเราเคยมีอยู่ แล้วพอเราไปค้นอีกทีนึง เฮ้ยมันไม่มีแล้วอะมีแต่ตัวที่เป็นตัวจบเลย
ที่เขาเขียนแบบ
วันจบอะ
เฮ้ย มันจะมี feel แบบว่าปัจฉิมปัจฉิมบรรลาอะไรอย่างเงี้ย
ปัจฉิมปะวันอะไรอะใช่ไหมปัจฉิม ใช่ อันนี้เป็นเป็นลายเซ็นของคุณครูนะคะ
โอ้โห
น่ารักมากอ่ะเออเนี่ยของเรา
เขาดูมีเรื่องราว
คุณครูเขียนให้
ก็คือเสื้อเหมือนเสื้อใหม่มากสี
ไม่มีโลนสุด เพิ่งซื้อเมื่อกี้
สียังไม่ได้ใส่
เริ่มต้นเลยแนะนำตัวกันทีละคนค่ะ
อ่า
ว่าจบมาจากที่ไหนอะไรยังไงคะ
โอเคอันนี้เราเริ่มจากมายก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะมาย
ได้
ณภศศินะคะ ก็จบนะคะมัธยมปลายค่ะ เพิ่งจบมาเลยนะคะ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ <laughs> กล้าพูดนะ
ได้ได้
เออ
เอ่อสวัสดีค่ะ ทับทิม อัญญรินนะคะ ก็นี่เลยจบจากอดพนะคะ โรงเรียนอุดมศึกษา ลาดพร้าว
อ๋อลาดพร้าวความหมายคือ
อ๋อ เด็กในเมือง
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวอ่า
เขาอยู่ไกลสุดเลยอ่ะฝั่งธนมาก
ไปอยู่ที่ไหน
โรงเรียนวัดเธอ
โรงเรียน
วัดนวลนรดิศค่ะ
เอ
ขออนุญาตพูดถึง first impression แรกกันก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราประกวดเนาะ มันรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นการแข่งขันไหม อุทัยทิพย์ Freshie Idol ปี สองพันแปด
แข่งขันไหมหรอ
ไม่ค่อยเนอะมันมันไม่ได้เออไม่รู้สึกขนาดนั้นอืม
มันก็ไม่ได้เป็น feel แข่งขันแบบอย่างนั้นน่ะเราจำได้ว่ามีคนมาสมัครเยอะมากนะ
เยอะ อืม
วันคัดเลือกอะ
เออวันคัดเลือกจะไม่เราคัดเลือกกันที่ไหนอ่ะ
ที่บริษัทเลยโอสถ
อ๋
อืม
สภา แล้วก็คนเยอะมากทุกคนคือน่าจะเป็นแบบเป็นร้อยได้ไหมวันนั้นอะเฮ้
อ ใช
โอ้โ
ยคือเยอะ
่
ห
จริง
เยอะเยอะเพราะว่าจริงมันจำไม่ได้หรอในร้อยจำจำได้
เฮ้ยหนึ่งในร้อยเลยอะ แต่มันจะมีคนสวยโดดเด่นที่เราจำได้อยู่ไม่กี่คน
เราปะ ลาเล่นลาเล่น
ชอบชอบ
อันหนึ่งในนั้น อันหนึ่งใน
เราจะ
เออเออ
นั้นแล้วพาก็รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งที่พาจำได้เลยคิดว่าคนนี้หุยก็น่าจะได้ที่หนึ่งแน่เลย
เออ
อีกคนหนึ่งคือน้องมินนะวินดา
เออ เออมิน
อ๋อเพราะว่าเป็นลูกครึ่งเพราะว่าวัน
ลูกครึ่ง
ใช่
นั้นน่ะที่มาสมัครกันน่ะไม่ค่อยมีลูกครึ่งเลยรู้สึกจะมีลูกครึ่งแค่คนเดียวนะ
อืม
ยุคนั้นเนอะ
ที่แบบว่าเด่นมาเลย
เด่นแล้วน่ารักอะน้องคือหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักเลยอะ
ตอนนี้ก็ยังเออหน้าตอนนี้ก็ยังหน้าเหมือนตอนนั้นอยู่
ใช่
เหมือนเดิม
เลยอ่ะเออเหมือน
หน้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เดิม
เป๊ะเราก็ตู้ตุ่มต่อมนะไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบด้วยแต่พอแบบได้เข้ารอบมาแล้วก็เริ่มรู้จักนี่ ครั้งแรกคือคิดว่าเป็นคนน่าจะเป็นคนดูเหมือนขี้อายขี้อายนิดๆเออ first impression แรกของพาว
ใช่ว่าจริงๆก็ขี้อาย อืม
เป็นไงคะ
เรา เรา
ฉันกลัวเลย
รอฟังไม่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้สวยจังเลย
สวยนะ
หนูเนี่ย
พราวหน้า
สวย
นะ
พราวหน้าคมไงคม
จริงหน้าคม
แต่เด็กก็สวยคุณแม่แม่สวยมากก็คือแม่พราวกับแม่พี่ทับทิมมาสวยทั้งคู่ต้องขึ้นคือแบบแล้วแบบโคลนนิ่งคุณแม่ทั้งคู่อ่ะไม่จำได้คือแบบ
อุ้ยแม่สวยมาก
โคลนนิ่ง
แม่พราวสวยสวยมากเออ
คุณแม่สวยมากสวยแบบเด่นแบบ
สวยกว่าลูกสรุป
แม่สวยจังเลยอ่ะ
คิดว่าใน สิบห้า คนใน Utip เนี่ย
ค่ะ
อืม
ใครที่ฮอตที่สุดคะ
ตอนยุคนั้นเหรอ
อืม ไม่ไหม
ไม่เหรอไม่เหรอ
ไม่ดิไทป์วัยรุ่นตอนนั้นน่ะก็ต้องเป็นสไตล์แบบขาวๆห
อืม
ขาวหมวย
มวยๆดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอย่างเงี้ย
อุ้ยตอนนั้นสไตล์ยุคนั้นนะ พี่โฟอย่างเงี้ยใช่ปะพี่โฟ
เออพี่โฟพี่
อ๋อเออ
พี่เต
พี่เต้ยญี่ปุ่นเรา
้ ยคาวาอี้น่ารัก
ใช
พี่จอยอะตอนตอนมาเข้ามาก็รู้สึกอย่างตอนพี่จอยเขาดังมากเขา
่
อืม
เป็นแฟนแน็กใช่ไหมแล้วเขาขายของอยู่เจเจไม่จำได้แบบแล้วเขาก็คือขาวหมวยมากเมื่อก่อนเออตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
แน็ก ตัวเล็ก
มา
ยุคบุกเบิก
จริงๆมาเป็นยุคสองยุคแรกอะพี่โฟพี่เต้ย
ยุคสองรองจาก เต้ยไง
มายอะจะเป็นแบบอยู่ในยุคอีกยุคหนึ่งมันจะหลัง
พี่เบเบ้นี่ยุคไหน
พี่เบ้ยุคหนึ่ง
ยุคแรก
โอ
พี่เบ้โฟเต้ยคือยุค
้
พี่เบเบ้ยุคแรก
หนึ่งของพี่มายจะยุคสองแต่ยุคพี่มายมีใครอะมีมีแพมแพม
เอาแพมแพม
เอ อมายจะเป็นยุคแพมแพมตอนนั้นมายก็สิกับแพมแล้วเหมือนชนะกันคนละเวทีพี่นันเคลียร์
อ๋อ
เออ Clean and Clear
พาวก็อยู่กับแพมปะ
ใช่ใช่
อ่าเออ
อยู่กับแพมอยู่ช่วงหนึ่ง moment ที่แบบว่ามายได้รับรางวัลน่ะมายชื่อว่าณภาสศิสุรวรรณจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
อืม เออ ทุกคนจำไม่ได้เออนานมาก
เออ
เงี้ยเขาแบบหู
อ่ะ
อย่างเงี้ยแบบชื่นชมเรารู้สึกว่าโหคนนี้แม่งเพียบพร้อมว่ะแบบสมมงนะคะ
โอ้ย ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะตอนที่เราได้ที่สองก็ไม่คิดว่าจะได้ที่สองนะเข้าใจ
เนอะ
อืม
ปะคือ
ไม่คิดเหมือนกันไหมไม่คิดแล้วตอนแรกไม่ได้ตำแหน่งผมสวยก่อน
เออเออ
จาก
เออ
เออ
ไอ้ร้านทำผมที่สยามอะรางวัลหนึ่งแล้วตอนแรกก็คิดว่าไม่มีทางได้แล้วไอ้ทับทิมแล้วแล้วพาวก็ได้ช่างขวัญใจช่างภาพที่สามด่าด่าลิงว่า
อืม ดาริ่ง
ที่สองไอ้ทับทิมแล้วก็เออก็คิดว่า
อ่าได้
ไม่
ไม่มีทางต้องคิดว่าคงไม่มีใครได้สองรางวัลไงตอนนั้นน่ะ
อ่
อ่า
ก็แบบ
า manage เวลายังไงคะถ้าเรียนก็ต้องเรียนการทำงานก็ต้องทำแล้วเรียนถึงแบบปริญญาเอกได้ขนาดเนี้ย
อืม ค่ะ คือถ้าอย่างช่วงสอบอะก็คือค่อนข้างที่จะเหมือนตัดไม่ได้ออกไปเจอเพื่อนหรือก็คือพักเลยแหละก็คือ
โอ้
ต้องตั้งใจอ่านมัธยมเราจะมีเหมือนไป
อืม
cast งานด้วยเนอะตอน
โอ้โห
เออใช
เด็กๆอะที่เราต้องนั่งนั่งแท็กซี่จากโรงเรียนเพื่อมาทาวน์อินทาวน์
่
ใช่บ่อยมากสถานที่สิ่งคือทาวิน
แล้วก็นั่งรอ
ทาวน์ทาวน์
ทาวน์สุด
กลุ่มเพื่อนจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเด็กเรียนอะเด็กเนิร์ดใช่ไหม
เธอมันเรียนอยู่แล้วปะเธอมันเตรียมอุดมอ่ะเธอเอาใครมาไม่เรียนน่ะ
เอาละเออ
ใช่เดี๋ยวเราต้องเรียนทุกคน
เออ มันก็จะมีช่วงติวใกล้ๆสอบเพื่อนช่วยค่ะเพื่อนช่วยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
อืมช่วงมปลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี cast งานเหมือนกันใช่ปะ
อืม
อืม
ก็เรียนเสร็จก็วิ่งไป cast งานโรงเรียนไงอยู่ตรงข้ามกับทาวน์อินทาวน์โรงเรียนไงอยู่ตรงข้ามกับทาวน์อินทาวน์ถ้าวันไหนได้ cast
อุ้ย
โอ้ยโชคดีมากเลยอ่ะ
ทาวน์อินทาวน์นี่คือแบบ happy มาก
ดีเลยก็ถือว่า
อยู่ใกล้
ระยะทางไม่เป็นอุปสรรค
ม สี่มห้ามหกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละตอนนั้นจะมีงานประจำด้วยเป็นวี
อืมอืม
อืม
เจ
โอ้โห
อู้
เลิกเรียนเสร็จปุ๊บก็คุณพ่อแม่ก็มารับไปที่สตูดิโอ
เหมือนกันไหมก่อนมีเคยทำแบงค์ชาแนลเออ
แล้วก็ไปอัดรายการสดอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันตอนอยู่
ตายแล้ว
เออทุกวัน
เตรียมไปไปแกรมมี่ตลอดนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์หน้า
เนอะ
ตอนนั้นมันมี
โศกทุกวันรายการ
ตัดภาพ
รายงานรายการ
สด
มาที่ฉันก็คือนั่งตาลอยไปเลยยังกระโดดหนังยางดีดลูกแก้ว
สดรายการสด
หรอ
จริง
เอ
ใช้ชีวิตแบบร่าเริงมากสมัยมัธยมมันไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรเยอะคือทำงานก็ทำแต่มันน้อยพาวเนี่ยไป
อ อืม
cast งานนะเป็นร้อยงานแล้วได้สักงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ตอนนั้นก็ cast งานเยอะเหมือนกันนะพี่ก็ cast เยอะมาก
เยอะแต่มันจะมีเป็นช่วงช่วงที่ได้มันก็จะได้ค่ะพี่เป็นว่าช่วงที่ไม่ได้อ่ะมันก็ไม่ได้เว้ยบางทีก็ท้อ
อืมพอเราได้เป็นดาราได้อยู่ในสื่อสังคมอะไรเยอะๆอะเพื่อนอะเขาปฏิบัติตัวกับเรายังไงเขาเกรงไหมหรือมีความเขินไหมหรือมีความเรารู้สึกว่าตัวเราแม่งหูยเซเลบว่าเน็ตไอดอลว่ะปะ
อืม
ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเราเหมือนแค่แบบถ่ายถ่ายแบบเป็นพิธีกรแล้ว
อืมอืม
อืม
ก็เอ่อประกวดอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆที่อยากจะเริ่มแบบมาเล่นละครตอนช่วงประมาณปีหนึ่ง
อ่า
อ่าถ้าถามว่าเพื่อนว่ายังไงบ้างเออหลังจากที่เล่นละครก็แทบจะไม่เคยเจอเพื่อนกลุ่มเดิมอีกเลยค่ะเพราะพี่อะเริ่มเล่นละครปีแรกเซ็นสัญญาไปปุ๊บ drop เทอมหนึ่ง
อ๋
จัดตารางไม่ถูก
อืม
ออ่า
ไม่รู้จะจัดยังไงเพราะว่าอะไรอะถ่ายทุกวันทำงานทุกวันแล้วจะเรียนตอน
เออจะเรียนตอน
ตอน
ไหน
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 ใช่คือเราเรางง
เพราะยุคก่อนมันไม่ได้มีออนไลน์เหมือนตอนนี้เนอะ
ไม่มี
ถูกเรางงไปสักพักหนึ่งว่าแบบเออขอเวลาจัดตารางก่อนแล้วการที่เรา drop ไปเทอมหนึ่งคือเพื่อนเราเรียนนำไปแล้วไง
ไปแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอแต่แบบเพื่อนกลุ่มใหม่นานๆทีก็ได้กลับมาเจอเพื่อนกลุ่มเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าเพื่อน
อืม
เพื่อนแปลก
แปลกๆเพราะว่ามันห่างเหินตั้งแต่แรก
ใช่ก็
โรงเรียนไมค์จริงๆอ่ะดาราเยอะอยู่แล้วเตรียมอ่ะคือก่อนรุ่นไมค์ก็คือแบบต่ายซีซั่นเชนใช่ไหมแล้วตอนที่ไมค์เรียนอยู่ก็มีพี่สนยุคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะไปกรี๊ดโหพี่สนคือ
อือฮึ โอ้
popular มากตอนไมค์เรียนคือมาอยู่มสี่เขาอยู่มหกคือแบบ
อุ้ยรุ่นพี่รุ่นพี่มหก
เออใช่แล้วจริงๆไม่แปลกคืออย่างโรงเรียนมาก็คงมีดาราเยอะมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนใหญ่เพื่อนก็ สายเรียนหนังสือเนอะไม่ได้จะแบบสนใจกับอะไรพวกนี้มากเออก็รู้สึกทุก
อ๋อเรื่องบันเทิงก็
อืม
คนปฏิบัติตัวเหมือนเดิมแล้วก็เป็นคนเหมือนเดิมด้วยอืม
แล้วเวลาเดินออกไปไหนตอนไหนอะไรเงี้ยคนรู้จักเราไหม
ก็รู้จักนะมันมีช่วงที่เหมือนพอได้ตำแหน่งไม้ได้ตำแหน่งยูทิปอุทัยทิพย์อะประมาณมห้าอย่างเงี้ยคือเริ่มแบบมีโฆษณาแล้วก็เริ่มได้ออกสื่อเยอะขึ้นเล่นอุบัติรักข้ามขอบฟ้า
อืม อ่าอยู่สังกัด
ไอ้
อยู่แกรมอยู่อยู่แกรมมี่ค่ะตอนพอชนะปุ๊บตอนนั้นมันเหมือนได้เซ็นสัญญากับทีม
ช่องไหน
เอ็ม ที วี แล้วก็ได้
อ่
อืม
เล่นเรื่องแรกเป็นเป็นคู่ที่สามคือสองคู่แรกจะเป็นก๊อฟไมค์พี่เต้ยพี่พีคแล้ว
า
อา
ตอนนั้นไมค์ก็ได้คู่กั่บพี่ยศที่แบบเป็น โอ ไอ ซี ตอนนู้นอะไรเงี้ยก็เป็นละครเรื่องแรกแล้วคนก็คือจำได้จากเรื่องนั้นแหละคือได้พี่ๆช่วยดันเราไงเนอะ
เป็นนักเรียน type ไหนคะเป็นนักเรียนเกเรนิสัยดีเด็กเนิร์ดหรือว่าเฮลเฮล
เด็กกิจกรรม
เหมือนกัน
จริงๆทำทุกอย่างเลย
ใช่
ทั้งอืมร้องเล่นเต้นแล้วก็พวกประกวดแข่งขันอะไรก็ลงแทบทุกอย่างกีฬาสีก็ทำ
โอ้
อืม
ก็มีอะไรเขาให้ให้ลงอะไรก็ลงหมดอะ
เหมือนกันไม่
ของมายเป็นลีดแน่
ไม่เป็นลีดประกวดอนพมาศแข่งตอนประถมคือแข่งวาดรูปแข่งคณิตศาสตร์
อืม
พูดหน้าเสาธงภาษาไทยวันละคำระเบียบไหว้พระไหว้คร
จริง
ๆคุณพระ
คัดไทยคัดไทยลายมือสวยอย่าง
ู ใช่ค่ะไทยแต่ตอน
จริงเห
เงี้ย
แต่ตอนเนี้ยไม่ได้แล้วอ่ะมันเหมือน
รอ
skill พวกนั้นมันก็หายไปหรือว่าฉันใช้ชีวิตเยอะตอนนี้
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคุณเป็นด็อกเตอร์แล้วเวลาลายมือหมอมันก็จะไม่เหมือนคนปกติแล้วค่ะ
มันก็เลย เนิร์ดด้วยเนิร์ดมากตอนเด็กๆจำได้แบบโดนหักสิทธิพิสัยแบบสามคะแนนสิบคะแนนร้องไห้
โอ้ยแต่เขาเต็มร้อยนะ
ห่วงคะแนน
รู้สึกว่าไม่ได
เออเรีย้นก็คือต้องให้สมมติเรียนเลขอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนชอบเลขแล้วเรารู้ว่าเราแบบผิดข้อหนึ่งก็เครียดแล้วเว้ยมันออกมา
ตายละ
โอ้ยนี่นี่หนักกว่าเราอีกอะ
เนิร์ดมากตอนเด็กคือเนิร์ดจริงๆใช่แบบ
นี่แค่ผ่านพอ
ตอนอยู่ชลบุรีเมื่อก่อนก็คือแบบเป็นเด็กสสวทเป็นตัวแทนจังหวัดมาแข่งเลขอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เนิร์ดมากค่ะ
โอ๊ยตายแล้วฉันมีเพื่อนเก่งแบบนี้
เออฉันเนิร์ดมาก
สุด
เลยเหรอ
แกฉันเนิร์ดมากถ้าเกิดไป
ยอด
ไม่น่าเชื่อ
ถามใครคือฉันเนิร์ดจริงๆแต่
นี่ต้อง
เหรอ
ก็ยังมีเรื่องผู้ชายนะแต่ก็แบบรู้ว่าแบบกุบกิบรุ่นพี่ก็มีมาเรื่อย
มอบมงให้
สมัยยุคนั้น มันจะมีแบบเทรนด์แฟชั่นอะไรที่แบบบางทียุคนี้ก็เข้าไม่ถึงเนาะอย่างอย่างเช่น
ๆอืม ไม่ตัดผมอย่างนี้เลยเว้ยผมมันจะเป็นแบบผมม้าไงแล้วก็ลงมามันจะเป็นอย่างเงี้ยลงมาปิดอย่างนี้เลยอะเออเป็นกรอบหน้าใช่ไปดูรูปตอนที่รับรางวัลสิตอนใส่มงกุฎอะคือผมอยู่อย่างนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ออกเป็นกรอบเลย เป็นกรอบอะ เราจำได้ว่าสมัยนั้นน่ะเอ่อตอนที่ไปถ่ายพวกรายการวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปย้อนดูภาพเก่าอ่ะกางเกงจะเอวต่ำไปไหนอ่ะ
มันจะมีเสื้อสั้นๆอะ อืม
เร็วต่ำ
กางเกงอยู่แค่นี้เอวต่ำคือแค่นี้เล็กมากเล็กแบบ
เล็กมาก
หรอ
เฮ้ยฉันเคยใส่แบบนี้ได้ยังไง
ใช่เราแต่งกันอย่างนี้จริงๆเมื่อก่อ
ใช่
<laughs> คือมันเป็นยุคนั้น
นนะ
สีสัน
ไง มันยุคสีสันแล้วก็เป็นยุคเขาเรียก วาย ทู เค ปะในยุคนั้นมันจะมีบอร์ดที่เขาฮิตๆกัน คือพูดได้เป็นแบบไฮไฟนะ มี
เด็กดีเหรอ
อะไร เด็กดีชีซ่า
เด็กดีไม่ใช่บอร์ดเป็นกระทู้ไหม
ซีซ่าไม่ใช่ชีส
ซีซ่า
ซีซ่าเหรอ
ซีซ่าอืม
ไมส เปซพันทิปสยามโซนแต่เอาจริงๆก็
อืม ค่ะเอ้า พันทิปเขามีคุยเรื่องความสวยความงามด้วยเหรออ๋อ
คุยไหม
คุยไหม อ๋อห้องความสวยความงาม
เออ
มีบ้างมาปะ
เออ
เล่นแต่ไฮไฟว์ตอนนั้นอะ
ปาย เล่นไฮไฟอย่างเดียว
แต่ตอนนี้หาของตัวเองไม่เจอแล้วอะถ้าพี่หาเจอปะ
เอ้ยไม่เคยหาเลย
ล่าสุดอยากเจออยากจะเอารูปตัวเองอะแกอยาก
ไม่รู้เลยอ่ะ
อยากดึงมา
อยากเดินอยากดึงหาไม่เจอ
จริงเหรอ
ไม่รู้ตอนนั้นใช้เมื่อก่อนชอบเรียกตัวเองว่าเบบี้ไมล์ไง
อ๋อ
อ่า
เออไม่
แล้วไป search แล้วมันขึ้นไหม
ไม่ขึ้นหาไม่เจอ
มันน่าจะหายไปหมดแล้วอะ
เออหายไปหมดแล้ว
พูดถึงภาพเก่านี่คือ หายเสียใจมากเพราะว่า Facebook โดนปิด ด้วยข้อหาที่บอกว่าแอบอ้างเป็นคนมีชื่อเสียง
เอ้า เอ้า
แอบอ้างเป็นคนมีชื่อเสียง
แอบอ้างเป็นคนมีชื่อเสียง
ยุคไหนโดนนานยังอ่ะพี่ดาพิม
ยกนี้
ยุคนี้
ยกนี้แล้ว
แล้วคือเราเล่นมาตั้งแต่สมัยนั้นเข้าใจป้าภาพเก่าๆตั้งแต่สมัยนั้นยุคนั้นเราก็เก็บไว้ใน
โอ้ใช่
Facebook Facebook อะไรอย่างเงี้ย
คือมันแบนแล้วหายไปทั้งเพจเลยเหรอ
มันลบไปเลย
โอ้
อุ้ยเสียดายอ่ะ
มันแบบแล้วมันก็ลบไปเลยแล้วเราพยายามที่จะ
กู้
ขอกู้ก็ไม่ได้
กู้แล้วส่งหลักฐานยืนยันแล้วว่าเราเป็นตัวจริงเราไม่ได้แบบไปแอบอ้างเป็นตัวเองใคร
อืม อืมอืม
อืม
จะแอบอ้างเป็นตัวเองบ้าปะอยากเห็นรูปเก่าๆเหมือนกันแต่มันอยู่ในนั้นน่ะแล้วมันก็หายไปแล้วอะ
<laughs> โอ้ยจริงเหรอลอง
อืม
search สิคะชาวเน็ตทับทิมอัญญรินชอบเล่นบอลไหนมากที่สุด
บอร์ดไหน ไม่ชอบดูเด็กดีเพราะไม่ชอบอ่านอ่านฟิกซ์อะ
อะไรอ่ะ
อ่านอ่านเรื่องแก
นิยายอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องนิยายอะใช่ไหม
อ๋อ
แล้วแบบพระเอกเวลาเขาเขียนอะก็คือแจ่มใสนั่นแหละแต่มันจะมีลงในเด็กดีก่อนก่อนที่จะได้ตีพิมพ์เมื่อก่อนที่เขามาเขียนฉันตามอ่านอะชอบเวลาการที่เขาแบบพรรณนาถึงผู้ชายในตาสีฟ้าหล่อสูงรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแกเออเออแบบเพ้อ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออ
<laughs>
ฝันเหมือนกันอ่ะ
ไม่ได้อ่านเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
หล่อไม่อ่านหรอแกทำอะไรอ่ะ
อ่านแบบสาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่อะไรเงี้ย
อ่า
ขายหัวเราะอย่างเงี้ยแค่นี้
อ๋อ
อันนั้นก็อ่าน
มันมีเช่าด้วยนะ
เออยุคเช่า
อืม
ยกเช่าด้วยนะสมัยนั้นน่ะ มีแบบหมดเลยแบบเล่มเล่มละสองบาทห้าบาทคือไม่แพงเลยอ่ะหาหา
เช่าวิดีโอฉันชอบดูเซรั่มมูน
อันนี้จะใช้ใช้วิธีแบบว่าเออซื้อแล้วก็วนกันกับเพื่อนสมมติใครซื้อเรื่องนี้อีกคนหนึ่งซื้อ
หาเช่า
อืม
เรื่องหนึ่งก็วนกันอ่านอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เออคุ้มค่า
คุ้มคุ้ม
เป็นเอ็นดูนะ เป็นคำถามจากทางบ้านมาเพราะว่ามีน้องๆอะอยากรู้มากว่าเนี่ยยังค้นหาตัวเองไม่เจอเลยแต่
ค่ะ อืมเด็กๆ
อืม
มันต้องเลือกสายปะเราไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเราควรจะเลือกไปทางไหนก่อนดีคะพี่ไมค์พี่ทัพ
ใช่ไหม อะไร
ตอนนั้นน่ะตั้งใจจะเรียนสายวิทย์แล้วก็ไม่ได้เรียน
เออ เหมือนกันเปียบเลยอะ
เออเราก็เลยไม่รู้และไม่รู้ด้วยว่าเราจะเข้าคณะอะไรนะตอนนั้นมสี่
อืมอืม
ยังคิดไม่ออก
อืม
อืม
ก็เลย เอาสายกลางไปก่อนก็คือศิลป์คำนวณเพราะมัน
อ่
อืม
ไปได้ทั้งศิลป์ภาษาและก็ศิลป์คำนวณแต่
า
ค่ะ
ถ้าเราเรียนศิลป์ภาษาปุ๊บเราจะกระโดดมาสายอื่นไม่ได้เลย
อืม
เราก็เลยเรียนกลางๆก็คือศิลป์คำนวณไปก่อน
อ๋อ
อืม
นี้
อืม
อย่างมายคือมายต้องเล่าของของมายมันมี story ตอนแรกเราอยากเรียนสายวิทย์แน่ๆอยากเป็นหมอ
อืม
แต่ว่ามายก็ไปสอบมหิดลตอนนั้นน่ะมหิดลวิทยานุสรณ์ในยุคนั้นก็คือสอบติดรอบแรกแต่พอรอบสองอะเราไม่ติด
อืม อืม
แต่ว่าลึกๆอะฟิสิกส์เคมีชีวะมายชอบชีวะกับเคมีมากท่องได้หมดแต่ฟิสิกส์อะ ยากมากไม่ไม่ไม่สามารถแบบเอาสูตรในโจทย์มาทำได้เลยมายก็รู้สึกว่ามายเสียคะแนนจากตรงนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่ากลัวจะสอบเตรียมอุดมแล้วไม่ติดสายวิทย์เพราะมันคู่แข่งเยอะ
อ่า
อ่าฮะ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นศิลป์คำนวณเพราะรู้สึก
อืม
อืม
ว่ามันโอกาสมันง่ายกว่าตอนที่สอบติดศิลป์คำนวณครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอเคอยากเรียนนิติศาสตร์
อืม
อืมมากกว่าคือในหัวแทบไม่มีนิเทศเลยแต่ว่านิเทศเนี่ยมันโผล่มาจากการที่เหมือนเราอ่ะพอเริ่มเข้าวงการมาแล้วก็เหมือนพอทำเบื้องหน้าก็มีความเอออยากรู้เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะสอดคล้องกับงานที่ทำคือจริงๆอ่ะหมายว่าลองดูจากวิชาที่ชอบก่อนก็ได้มันก็ค่อนข้าง
อ่า
scope ในเรื่องของคณะที่ทำให้เราอยากเข้าด้วย
โหยากอ่ะพอพูดพอ
ยาก
ยาก
พอคุยกับไมค์แล้วดูมีการ
ก็ไม่คิดเยอะ
เป็นดูมีศาสตร์
ไม่แต่ว่ามัน
มากคือ
ละ ก็คือให้เลือกทางสายกลางไปก่อนคือศิลป์คำนวณ
ทางสายกลางคือคือต้องลองดูว่าอย่างวิทย์อะพอมันมปลายมันจะมันจะเจาะเยอะมากเลยอะแบบฟิสิกส์เคมีชีวะว่าจริงเราชอบแบบไหน
อืม
ใช่จริงๆตอนแรกก็อยากเป็นหมอเหมือนกันตอนแรกอยากเป็นหมอฟัน
อืม
โอ้
มากๆเพราะว่าชีวิตเราตอนเด็กอ่ะเราอยู่กับหมอฟันมาตลอดอ่ะเข้าใจปะสิบกว่าปีนี่คือหาหมอทำฟันตั้งแต่เด็กแล้วอยู่รอบหนึ่งคือ
เออ อืม อืม
ฟันผุอ่ะครอบฟันอ่ะเจ็ดแปดชั่วโมงอยู่ร้านหมอฟันอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย
อืม
อยากเป็นหมอฟัน
โตขึ้นมาเราอยากเป็นหมอฟันแต่พอแบบไม่ได้เรียนสายวิทย์มันก็คิดที่จะหาแบบอาชีพอื่นๆหรือความที่เราอยากจะเป็น
ได้อีกอืม
อันอื่นได้คือใช่คือเราสามารถมีหลายความฝันได้
จริงค่ะ
เราสามารถแบบค่อยๆคิดค่อยๆทำไปได้เรื่อยๆ
ค่อยๆอืม
สมมุติอันเนี้ยเราโอเคไม่เป็นไรเราไม่สามารถทำได้และไม่สำเร็จไม่ใช่ว่าทุกคนมีฝันแล้วจะต้องทำทุกฝันให้มันสำเร็จนะ
อืมอืม อืม
ทำให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ทีละฝัน
ทำระหว่างทางให้
ใช
ใช
มีความสุข
่
่
คือยุคนี้เด็กๆน้องๆอ่ะเขาก็ด้วยความที่แพลตฟอร์มมันมีเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็การเป็นดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์มันค่อนข้างง่าย
อืม อืม
ทีนี้มีคำแนะนำอะไรไหมคะให้น้องๆเพื่อเขาจะได้แบบไปถึงฝันของเขาได้ เขากลัวบางทีว่าหุยหน้าตารูปร่างเขามันไม่ได้สวยมันไม่ได้หล่อแต่จะทำยังไงที่เขาจะไปยืนอยู่ตรงนั้นได้
อืม เทรนด์ของคนหรือความชอบมันยังเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเลยการแต่งตัวหรือทุกอย่างเนี้ยมันคิดว่าคือคนเรามันมีเสน่ห์ในตัวเองแต่หนึ่งอย่างที่อยากจะบอกน้องๆว่าโอเคการเป็น
อืม
influ ในยุคนี้มันอาจจะง่ายกว่าแต่ก่อนเนอะมันแบบมีช่องทางมากมายแต่ก็อย่าทิ้งการเรียนคือยังไงมารู้สึกว่าสุดท้ายอ่ะคือถ้าเรามีความรู้อ่ะวันหนึ่งเราสามารถทำได้หลากหลายมากคือทุกวันนี้ไม่เชื่อว่าเด็กอยู่นี้เก่งกว่าเราอีกนะในการใช้เทคโนโลยีต่างๆบางทีเรียนตามไม่ทันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคือเราก็สามารถ
อืมใช่
ค่อยๆทำควบคู่กันไปได้แต่ก็อยากจะบอกว่าเอออย่าทิ้งการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแต่ถ้าเกิดใครอ่ะเหมือนมีความฝันและมีความชอบที่มันชัดมากๆอ่ะเราก็สามารถมุ่งไปตามได้มาคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกวันเนี้ยเขาเปิดโอกาสให้
อืม
Support มากขึ้น
มากกว่าเออมากขึ้นเหมือนไม่เหมือนพวกเราเมื่อก่อนที่แบบ
<laughs> ต้องเรียนอย่างเดียว
เธอต้องเรียนหนังสืออย่างเดียวอะไรเงี้ยเออหมายว่ายุคตอนนี้มันสามารถทำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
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 สื่อโซเชียลเราคือมันกว้างมากเรา
อืม
อืม
สามารถแสดงความสามารถของตัวเองได้เพียงแค่ว่าเราหา
มีช่องทางเป็นของตัวเองได้ อืม
character หาตัวตนเราให้เจอไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบหรือว่าก๊อปปี้ใครนะเรามีเอกลักษณ์ของตัวเองคือหาแค่ให้เจอเท่านั้นแหละแล้วคนก็จะเสพความเป็นตัวตนของเราจริงๆเขาจะ
ใช่ แบบใครอืม อืม
อืม
ชอบเราที่เราเป็นตัวเองมันแบบอยู่ในใจที่แบบอยากจะต้องพูดแล้วบอกตลอดบอกทุกคน
เออ
โอเค
เออ
ตลอดว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นคนสาธารณะแล้วอะ
อ่า
อย่าลืมที่จะต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมด้วย เราเป็นตัวอย่างให้กับแบบหลายๆคนน่ะน้องๆหรือใครก็แล้วแต่คือเขาสามารถเข้าถึงเราได้
อืม อ่า ใช่
เราก็ควรจะแบบเออรับผิดชอบตรงนี้ในการนำเสนอสิ่งดีๆ อันไหนที่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอ่ะเราก็ควรที่แบบเออไม่เป็นไรก็
อืม
แต่
ก็
ถือว่า
สำหรับ
ก็อาจจะละละไว้ดี
ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน
แต่สำหรับพาวนะ
กว่า
ในฐานะที่พาวเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วมาอยู่ตรงเนี้ยที่มีแต่บุคคลภายนอกอะมองเข้ามาแล้วก็วิจารณ์ตัวเราตลอดเวลา
เออ อืม ว่าเป็นยังไงอ่ะ
อ่าอ่า
พาวก็ไม่สนับสนุนให้เสรีเกินไปนะ ไม่ใช่ว่าคิดอะไรอยากจะบูลลี่ใครก็พิมพ์ลงไปในสื่อโซเชียล
อืม
อืม
อันนั้นนะพาวถือว่าเป็นดาบสองคม
อ่า
และการที่ตัวอินฟลูเอนเซอร์เองจะไปตอบโต้อะไรอะกับการที่คุณคอมเมนต์ไม่ดีหรือไปดูถูกเขาวิจารณ์ในต่างๆนานานั่นก็คือเป็น
อืม ค่ะ อ่า อืม
พาวคิดว่าคุณก็สมควรที่จะได้รับ
อืม
โทษของมันเหมือนกัน
อ๋อถ้าถ้าถูกตอบโต้เข้าใจอืม
ใช่ก็ต้องรับให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะพาวอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำใครก่อน
เหมือนกันอืม
แต่ถ้าพาวรู้สึกว่า
ใครมาทำนี่ไฟนี่มันสายไฟหน้าตานะนี่นั่งอยู่ข้างๆนี่จะมอง
ไป บุก ลุก บุกลุก
เออเออเออ
ตาตาแดงแล้วนะ
สมมติแบบพาวรู้สึกว่าพาวไม่ยุติธรรมแล้วพาวรู้สึกว่าคนเนี้ยลุกล้ำแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไม่หยุดได้เจอกู
แต่เหมือนเป็นสิ่งที่โดนเออ
<laughs> อ่ะฝากผลงานกันสักนิดนึงให้เขาไปติดตามมาช่องทางไหนกันบ้างคะ
อ่า ของไม้นะคะจริงๆก็ทุกวันนี้ก็คือเป็น influ แหละแล้วก็มีทำธุรกิจค่ะจริงๆก็สามารถติดตามอัปเดตทุกแพลตฟอร์มนะคะชื่อมาย ณภศศิหมดเลยค่ะก็เดี๋ยวมีอะไรเรื่อยๆก็จะอัปเดตกันในนั้นอ่า
นี่
ทับทิมก็เหมือนกันนะคะ ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยก็คือชื่ออัญญรินสวีทโดยเฉพาะช่อง
อืม
YouTube นะคะ ฝากด้วยนะอัญญรินสวีท
ค่ะ
Channel นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยฝากกด
ค่ะ
sub ด้วยฝากกด sub หน่อย
ถ้าใครอยากเห็นคอนเทนต์แบบนี้อยากให้พาพาแขกรับเชิญคนไหนมานะคะ คอมเมนต์ชื่อมาแล้วพาจะไปเสาะหาพาเขามาให้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ทับทิมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณไม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค์มากๆนะ
ะขอบคุณ
มากค่
คะ
ด้วย
เดี๋ยว
ะ
กัน
พาเขามาอีกแน่นอนมานั่งอัปเดตชีวิตพร้อมกับทั้ง สิบห้า อุทัยทิพย์เฟรชชี่ไอดอล
สิบห้าคนเนี่ยมานั่งอยู่ในบ่อนี้โอเคค่ะ
เออคุยกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย